มาแล้วนะคะ อี พี สี่ นะคะ สวัสดีลูกค้าทุกคนเลยนะคะ ร้านลีวายเชียงรายนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวแล้วก็นำเสนอไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ชุดนี้เนี่ยจะเป็นชุดที่ตัวละราคา เก้าร้อยห้าสิบ เท่านั้นนะคะสำหรับคนที่มีงบน้อยนะคะ ราคาเบาๆนะคะ เก้าร้อยห้าสิบ เท่านั้นนะคะ มีหลายไซส์นะคะ อย่างเช่นตัวนี้เนาะตัวนี้ก็จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ชุดนี้เนาะอันนี้จะเป็นสียีนเป็นเป้าซิปนะคะสองสองอันนี้เป็นเป้าซิป ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสียีนเหมือนกันนะคะ แล้วก็สีครีมนะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นเป้ากระดุมนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ทรงคลาสสิกรุ่นที่ขายดีที่สุดในร้านนะคะ แนะนำเป็น LEVI'S ห้าศูนย์หนึ่งนะคะ แต่แล้วแต่คนถนัดนะคะว่าอยากได้แบบเป็นเป้าซิปหรือเป็นเป้ากระดุมนะคะ สวยคนละแบบนะคะ สวยเหมือนกันเลยนะคะ สไตล์ใครสไตล์มันนะคะ เรามาดูตัวแรกกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเสนอตัวนี้ก่อนละกันตัวรุ่นห้าศูนย์หนึ่งนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบ ตัวนะคะ เรามาเริ่มตัวนี้กันเลยนะคะอ่าตัวนี้รหัส หนึ่งหนึ่งเจ็ดหกศูนย์ นะคะ ป้ายอยู่ที่ สามสิบห้า วัดจีนได้ สามสิบสาม นะคะ ยาวทั้งตัว สี่สิบสองจุดห้า ตัวนี้จะเป็นขากระบอกตรงนะคะ เป็นรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง ประเก็นเต็มนะคะ สีครีม สีครีมนะคะ เป็นรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง โดยสภาพด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะมีลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มนะคะ ขากระบอกตรงนะคะ แนะนำสำหรับคนที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ใส่ได้เลยนะคะ เรามาดูสภาพด้านหลังกันนะคะ สภาพเต็มนะคะ ตัวนี้เนาะ เนื้อผ้าหนานะคะ แล้วเราก็จะมาดูป้ายแคร์ด้านในกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีป้ายแคร์ใบเดียวนะคะ มีป้ายแคร์ใบเดียว เลขกระดุมอยู่ที่ สี่ศูนย์สามสอง นะคะ ตัวนี้นะคะ เรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ ตัวนี้ไม่มีตำหนินะคะพี่ไม่มีตำหนิใดๆต่อไปตัวนี้รหัสหนึ่งหนึ่งเก้าสี่สี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นงานตรงป้ายโยสามหกนะคะ ยาวทั้งตัว สี่สิบเอ็ด นะคะ ปลายขาอยู่ที่ แปดจุดห้า นะ เป็นรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง ประเก็นเต็มนะคะ ประเก็นชัดเลยนะคะ ตัวนี้จะมีลักษณะเนื้อผ้า เนื้อผ้าบางนะคะ เนื้อผ้าบางเนาะ เป็นรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ สภาพด้านหน้า สภาพด้านหน้าเต็มนะคะ ไม่มีปะไม่มีตำหนินะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็สภาพดีเลยนะคะ เรามาดูด้านในกันนะคะ ตัวนี้ป้ายแคร์บิงแล้วนะคะ เหลือแค่ใบเดียวนะ ป้ายแคร์เหลือแค่ใบเดียวนะคะเลขกระดุมอยู่ที่ สี่สามแปดสี่ นะคะ ตัวนี้เนาะเลขกระดุมนะคะ ขอดูปลายขานิดนึงนะคะ ตัวนี้จะมีลักษณะตรงปลายขาแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยตัดขามาแล้วนะคะ ตัดขามาแล้ว ด้านในจะเป็นตะเข็บคู่นะคะ ขอคนที่รับได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ใส่ได้สบายๆนะคะ เนื้อผ้านิ่มนะคะ ต่อไปทรงคลาสสิกนะคะ ตัวนี้รหัสหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปด นะคะ ป้ายอยู่ที่ สามสิบหก วัดจีนได้ สามสิบหก นะคะ ยาวท้องตัว สี่สิบสอง ปลายขาอยู่ที่ แปดจุดสอง นะคะ จะเป็นรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง ประเก็นชัดเต็มนะคะ ลักษณะลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มแตะทรายนะคะ ด้านหน้าก็จะมีคราบนะคะ ตามสภาพการใช้งานนะคะ แต่ละตัวสภาพไม่เหมือนกันนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเนาะ ด้านหลังก็สภาพเต็มนะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้าทรายนะคะ เรามาดูด้านในป้ายแคร์นะคะ ว่าตัวนี้ผลิตที่ไหนนะคะ ตัวนี้ตัวนี้ผลิตที่อียิปต์นะคะ เลขกระดุม สามเจ็ดห้าเจ็ด นะคะ ซึ่งจะตรงตรงกับตรงนี้นะคะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ สีสวยนะคะ สียินนะคะ ใส่ได้ใส่ใส่ได้ยาวๆเลยนะคะ ตัวนี้ปลายขาสวยมาก ตะเข็บคู่นะคะ ตะเข็บไม่ล้มนะคะ สวยนะปลายขาสวย ต่อไปเรามาดูสียินฟอกนะคะ ตัวนี้รหัส หนึ่งหนึ่งเจ็ดหกสอง นะคะ วัดจีนได้ สามสิบห้า ยาวท่อนตัว สี่สิบ ปลายขาอยู่ที่ เก้า นะคะ ตัวนี้ป้ายประเก็นยังอยู่นะคะ แล้วก็มีตำหนิตรงป้ายประเก็นนิดนึงนิดนึงนะคะ ตัวนี้จะมีลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มนะคะ เป็นตรงอ่าเป็นรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ สภาพเต็มนะคะ ตัวนี้ไม่มีขาดไม่มีปะนะคะ ไม่ไม่เปื้อนนะคะ ใส่เที่ยวได้นะคะ ใส่เที่ยวใส่เที่ยว ตัวนี้ผลิตที่อียิปต์เหมือนกันเลยนะคะ ตัวนี้สภาพด้านหลังนะคะ สภาพด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่มีตำหนินะคะ ตัวนี้ตัวจริงสวยนะ ขอแนะนำเลยนะคะ สียินฟอกต่อไปสำหรับคนที่มองหากางเกงลีวายสีดำนะคะ ขอแนะนำตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยรหัส หนึ่งหนึ่งแปดสี่สี่ เป็นเอวยี่สิบเก้าทรงบอยนะคะ ตัวนี้จะเป็นป้าย อาร์ นะคะ เป็นป้ายหนังนะ ยาวท่อนตัว สี่สิบสอง ปลายขาอยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะคะ ตัวนี้สีดำสนิททั้งตัวเลยนะคะ ทรงสวยนะคะ เดี๋ยวนี้ตามหาสีดำรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง ยากมากเลยนะคะสำหรับคนที่อยากได้จริงๆนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ตัวนี้ขอขอขอคนที่รับได้แล้วกันนะ เพราะว่าตัวนี้จะมีตำหนินะคะ ตัวนี้เนาะตามหมดตัวนี้หนึ่งจุดนะคะ ตัวนี้หนึ่งจุดนะคะ อันนี้ชุนเนียนนะคะ ของคนที่รับได้นะคะ รันรถไฟชัดนะคะ สวยมากนะคะเรามาดูตะเข็บด้านใน ตัวนี้ขาปลายขาสวย ตะเข็บคู่นะคะ ตะเข็บคู่ปลายขาสวยนะคะ ขาเล็กทรงสวย ตัวนี้จะมีลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มแตะทรายนะคะ ดูด้านหลังกันนะคะ ใส่แล้วหล่อเลย หล่อมาก ใส่แล้วหล่อ ใส่แล้วเท่ ตัวนี้ผลิตที่ปากีสถานนะคะ เลขกระดุมอยู่ที่แปดห้าสองศูนย์นะคะ แนะนำเลยนะคะ ขอแนะนำเลย ตรงเป้านี้ลูกค้าสามารถนำไปแก้ไขได้ได้เลยนะคะนำไปแก้ไขเองได้เลยนะคะ เก้าร้อยห้าสิบ เท่านั้นนะคะ ต่อไปเรามาดูสียีนเข้มๆนะคะ ตัวนี้รหัส หนึ่งหนึ่ หนึ่งเก้าสี่เจ็ดนะคะเป็น เอว สี่สิบ งานตรงป้ายเป็นรุ่นห้าศูนย์หนึ่งยาวทั้งตัว สี่สิบจุดห้า ปลายขาอยู่ที่ แปดจุดห้า นะคะเป็นรุ่นห้าศูนย์หนึ่งประเก็นเต็มนะคะตัวนี้จะมีลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มแตะทรายนะคะเป็น เอว เป็น เอว สี่สิบนะคะสีเข้มตรงด้านหน้าก็จะมีเซอร์เซอร์นะคะขาซ้ายนะจะมีเซอร์ตรงขาซ้ายนะคะ เรามาดูสภาพด้านหลังกันนะคะด้านหลังสวยนะคะเป้าเต็มนะกระดุมอยู่ครบตัวนี้ผลิตที่โคลอมเบียนะคะแต่ละอันป้ายแท้ก็จะไม่เหมือนกันนะคะแต่งานแท้เหมือนกันนะคะอ่าห้าศูนย์หนึ่งก็มีประมาณนี้นะคะ ไอ อี พี สี่ เนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูงานซิปกันต่อเลยนะคะสีดำก่อนแล้วกันอ่ะมาตัวนี้รหัสหนึ่งหนึ่งแปดแปดห้านะคะอ่าป้ายอยู่ที่สามแปดวัดจีนได้สามเจ็ดนะคะยาวทั้งตัวสี่สิบป้ายขายอยู่ที่ แปดจุดหก เป็นรุ่นห้าศูนย์ห้าประเก็นเต็มนะคะตัวนี้จะมีลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มแตะทรายนะคะเป็นเป้าซิปนะคะสภาพด้านหน้าด้านหลังนะคะบอกเลยว่าตัวนี้สภาพเต็มสมราคาเลยนะคะตัวนี้เนี่ยผลิตที่เลโซโทนะคะตัวนี้เนาะสภาพเต็มไม่มีตำหนิตัวนี้เนี่ยจะเป็นตะเข็บตะเข็บเดียวนะคะเป็นตะเข็บเดียวนะคะสีดำแตะทรายนะคะมาต่อกันเลยนะคะสีดำต่อตัวนี้รหัสหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสองนะคะจะเป็น เอว ยี่สิบเก้ายาวทั้งตัวสามสิบเก้าไปขายอยู่ที่ หกจุดสอง นะคะเป็นป้ายประเก็นดำนะคะตัวนี้เนี่ยสำหรับคุณผู้หญิงก็ใส่ได้คุณผู้ชายก็ใส่ได้นะคะสำหรับคนที่ตัวเล็กนะคะตัวเล็กนะคะตัวนี้จะมีลักษณะเนื้อผ้ายืดนะคะเป็นสีดำเนาะสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้า หกสิบเก้า เจ็ดสิบใส่ได้เลยนะคะเรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะตัวนี้รหัสหนึ่งหนึ่งเจ็ดหกสามนะคะป้ายอยู่ที่สามสิบวัดจินได้ยี่สิบเก้านะคะยาวทั้งตัวสามสิบเก้าป้ายขายอยู่ที่ หกจุดห้า เป็นรุ่นห้าหนึ่งหนึ่งทรงใส่สบายประเก็นเต็มนะคะเรามาดูสภาพด้านหน้ากันนะตัวนี้ผ้ายืดประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะคะใส่สบายสบายสภาพด้านหน้านะคะสภาพเต็มนะคะเป็นเป้าซิปมาดูด้านหลังกันนะคะตัวนี้ทรงสวยนะคะใส่สบายสบายทรงสวยตัวนี้ผลิตที่เฮลตินะคะเรามาดูตัวตัวนี้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นรหัสหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดสี่นะคะเป็น เอว สามแปดยาวทั้งตัวสี่สิบปลายขาอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด นะคะเป็นรุ่นห้าศูนย์ห้าเป็นงานตรงป้ายประเก็นชัดนะคะประเก็นเต็มตัวนี้จะมีลักษณะเนื้อผ้าหนาแตะทรายนะคะเป็นเป้าซิปตัวนี้ไม่มีตำหนินะคะสมราคามากเลยนะคะเก้าร้อยห้าสิบนะคะตัวนี้ผลิตที่แคนาดานะคะตัวนี้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตะเข็บเดียวนะคะเป็นตะเข็บเดียวนะคะ โอเคสำหรับคนที่รอสียีนอยู่นะคะรอรอสียีนนะเริ่มกันที่ตัวนี้นะคะสียีนนะรหัสหนึ่งหนึ่ หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ ตัวนี้จะเป็นงานตรงป้าย เอว สามสิบสี่ นะคะ ยาวทั้งตัว สี่สิบ ป้ายขายอยู่ที่ แปดจุดห้า ประเก็นเต็มนะคะ เป็นรุ่น ห้าหกเก้า นะคะ ป้ายประเก็นเต็มนะคะ ตัวนี้สีเข้มทั้งตัวเป็นผ้ายืดนะคะ ใส่สบายนะคะ ทรงสวยไม่มีตำหนินะคะ ไม่ขาดไม่ปะนะคะ เป็นเป้าซิปนะคะ เป้าซิปนะ เป้าซิปก็สวยนะคะ ตัวนี้ฉลอง หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีนะคะ ตัวนี้ผลิตที่ไชน่านะคะ เก้าร้อยห้าสิบ นะคะ สวยมาก ตัวจริงสวยทุกตัวนะคะ ต่อไปตัวนี้รหัส หนึ่งหนึ่งแปดเก้าหก นะคะ เอวเล็กก็มีนะคะ ตัวนี้ป้ายอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นะคะ วัดจริงได้ ยี่สิบเก้า ยาวทั้งตัว สามสิบหก ตัวนี้จะเป็นขากระบอกกระบอกตรงนะคะเป็นรุ่น ห้าหนึ่งสี่ นะคะ ประเก็นเต็มนะคะ ตัวนี้จะมีลักษณะเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าไม่ยืดนะคะ ไม่ยืดนะ เป็นเป้าซิปนะคะ สภาพเต็มมากเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ สีเข้มทั้งตัวเลยขอแนะนำเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้เนี่ยแนะนำสำหรับคนที่สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า สูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ใส่ได้นะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้รหัส หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์สาม นะคะ ป้ายอยู่ที่ ยี่สิบเก้า วัดจิตได้ ยี่สิบแปด นะคะ ยาวทั้งตัว สามสิบแปดจุดห้า ปลายขาอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น ห้าหนึ่งห้าขีดศูนย์สองหนึ่งเจ็ด นะคะ ประเก็นเต็มประเก็นชัดนะคะ จะมีลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มแปดทรายนะคะ ทรงสวยมาก เอว ยี่สิบแปด เขาบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยสมราคามากเลยนะคะ ราคา เก้าร้อยห้าสิบ นะคะ ได้กางเกงตัวสวยๆไปนะคะเอาไว้ใส่เที่ยวใส่ทำงานนะคะ ตัวนี้เนี่ยผลิตที่ฟิลิปปินส์นะคะ ตัวนี้เนาะ มีใบเดียวนะคะ ป้ายแคมมีใบเดียว สภาพเต็มนะคะ ตัวนี้จะเป็นเป้าซิปนะคะ บอกเลยว่าใครที่ซื้อตัวนี้ไปถือว่าคุ้มมากเลยนะคะ ตัวนี้ปลายขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นตะเข็บเดียวนะคะ เรามาดูตัวสียีนต่อไปเลยนะคะ รหัสหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์หกนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานตรงป้าย เอว สี่สิบ นะคะ ยาวทั้งตัว สี่สิบเอ็ด ปลายขาอยู่ที่ เก้าจุดสอง เก้าจุดสอง นะคะ จะเป็นรุ่น ห้าหนึ่งสี่ ประเก็นเต็มนะคะ ตัวนี้เพิ่งมาใหม่เลยนะคะ สียีนเข้มทั้งตัวเลย เอว สี่สิบ ขอแนะนำเลยสำหรับคนที่ใส่ไซส์นี้นะคะ สภาพด้านหน้าด้านหลังนะคะ บอกเลยว่าเต็มนะคะ เป็นเป้าซิปใช้ได้ตามปกตินะคะ ตัวนี้นี่ผลิตที่เม็กซิโกนะคะ ผลิตที่เม็กซิโก ตัวนี้ฉลอง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปีนะคะ ลักษณะเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายนะคะ ตัวนี้รหัส หนึ่งหนึ่งแปดเก้าห้า นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นงานตรงป้าย เอว สามสิบแปด นะคะ ยาวทั้งตัว สี่สิบสองจุดห้า ปลายขาอยู่ที่ เก้า นะคะ เป็นรุ่น ห้าศูนย์หก ประเก็นชัดนะคะ ลักษณะเนื้อผ้านะคะ ตัวนี้เนี่ยผ้าผ้าหนานะคะ ลักษณะเนื้อผ้าหนานะคะ ตรงด้านหน้าก็จะเป็นงานเฟดนะคะ เป็นเป้าซิปนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ งานเฟดตัวนี้เนี่ยสแตมป์กระเป๋าด้านในฉลอง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปีนะ ตัวนี้เนี่ยมีป้ายแคร์ใบเดียวนะคะ ตัวนี้ผลิตที่ตุรกีนะคะ ตุรกีนะ ด้านหลังนะคะ สภาพด้านหลังนะ บอกเลยว่าตัวจริงสวยทุกตัวเลยนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ โอ้โห ตัวนี้สียีนเข้มมากเลยนะคะ ขอแนะนำเลยนะ รหัสหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าห้านะคะ ตัวนี้ได้ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้าสำหรับลูกค้าคนไหนที่ใส่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ใส่ได้เลยตัวนี้ ยาวทั้งตัว สี่สิบเอ็ดจุดห้า ตัวนี้ขากระบอกตรงนะคะ เป็นป้าย อาร์ นะคะ สียีนเข้มทั้งตัวเลยนะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น ห้าห้าศูนย์ นะคะ ลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มแต่ทรายนะคะ อันนี้เนี่ยขอแนะนำสำหรับคุณผู้หญิงแล้วกันนะ อันนี้เนี่ยจะเป็นทรงผู้หญิงนะคะ ทรงสวยนะคะ ผลิตที่โคลอมเบียนะคะ สภาพเต็มนะคะทางด้านหน้าด้านหลังนะคะโอเคเรามาดูตัวนี้กันนะคะ ตัวนี้รหัสหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะคะ อ่าสำหรับคนที่ใส่ เอว สามเอ็ด สามสอง ตัวนี้ใส่ได้เลยนะคะ ใส่ตัวนี้ได้สบายๆนะคะ ยาวทั้งตัว สี่สิบเอ็ดจุดห้า ปลายขาอยู่ที่ เจ็ด นะคะ ตัวนี้จะมีลักษณะเนื้อผ้า เนื้อเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายเป็นผ้ายืดนะคะ เป็นผ้ายืดดูด้านหน้ากันนะคะ สภาพเต็มนะ ดูด้านหลังกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น เจ็ดสองสี่ นะคะ ตัวนี้เป็นรหัส หนึ่งหนึ่งแปดแปดแปด นะคะ ตัวนี้เนี่ย oversize ไปสองนิ้วนะคะ ป้ายอยู่ที่ สามสิบแปด วัดจริงได้ สี่สิบ นะคะ ยาวทั้งตัว สี่สิบสอง นะคะ ปลายขาอยู่ที่ เก้าจุดสอง นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น ห้าศูนย์สี่ นะคะ ประเก็นหนานนะคะ เรามาดูสภาพด้านหน้ากันนะคะลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มนะคะ ตัวนี้นะคะ สภาพเต็มนะคะ สีสวยนะคะ ทรงสวยเป็นเป้าซิปนะคะอ่าตัวนี้ผลิตที่แคนโบเดียนะคะอ่าสแตมป์กระเป๋าด้านในฉลองร้อยสามสิบห้าปีนะคะ ตัวนี้เป็นตะเข็บคู่นะคะ ตะเข็บคู่เดินได้ด้วยลูกโซ่นะคะ ตรงปลายขานี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูสีเข้มอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นรหัสหนึ่งหนึ่งแปดแปดสามนะคะ ตัวนี้ป้ายอยู่ที่สามสิบหกวัดจีนได้สามสิบแปดนะคะ ยาวทั้งตัว สี่สิบสาม นะ ปลายขาอยู่ที่ แปด นิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นขามาตรฐานนะคะ ขากระบอกตรง ตัวนี้เป็นรุ่น ห้าสี่หนึ่ง นะคะ ประเก็นชัดนะคะ ประเก็นเต็มนะ เป็นผ้ายืดนะคะ สีเข้มทั้งตัวเลยนะคะ ตรงด้านหน้าไม่มีตำหนินะคะ ลักษณะเนื้อผ้า เนื้อผ้าบางเบาใส่สบายนะคะ ตัวนี้เป็นผ้ายืด เป็นเป้าซิปนะคะ ตัวนี้เนี่ยผลิตที่แคนโบเดียนะคะ สแตมป์กระเป๋าด้านในฉลอง หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีนะคะ สีสวยนะคะ ขอแนะนำนะ ตัวนี้เป็น เอว สามสิบแปด นะ ตัวนี้จะเป็นตะเข็บคู่นะคะ ตะเข็บคู่ เรามาดูตัวสุดท้ายกันนะคะ ตัวนี้รหัส หนึ่งหนึ่งแปดแปดเก้า นะคะ เป็น เอว สามสิบสี่จุดห้า ยาวทั้งตัว สี่สิบเจ็ด นะคะ ปลายขาอยู่ที่ แปดจุดห้า นะคะ ประเก็นหลุดนะคะ ตัวนี้จะมีลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มนะคะ สีเข้มทั้งตัวเลย สีเสมอทั้งตัวนะคะ โอ้สีเสมอทั้งตัวนะคะ ตัวนี้เนาะ ด้านหลังก็สภาพเต็มสิบเลยนะคะ ตัวนี้เต็มสิบไม่หักนะคะ ภาพนะคะ เนื้อผ้าอ่าตัวนี้ป้ายแคร์ยังเหลืออยู่นะคะ ยังเหลืออยู่ ตัวนี้ผลิตที่เลโซโทนะคะอ่าส่วนนี้ด้านล่างก็จะขัดไปแล้วนะคะ ด้านในฉลอง หนึ่งร้ อยสี่สิบ ปีนะคะต้องบอกเลยว่าตัวนี้เต็มสิบไม่หักเลยนะคะสีสวยมากสีสีเข้มเสมอทั้งตัวเลยนะคะตัวนี้ยาวทั้งตัว สี่สิบเจ็ดจุดห้า ขอแนะนำสำหรับคนที่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบสูงหนึ่งร้อยแปดสิบ เก้าสิบใส่ได้เลยนะคะตัวนี้นะแปดสิบขึ้นไปหนึ่งร้อยแปดสิบขึ้นไปใส่ได้สบายๆนะคะสีเข้มมากเลยนะคะตัวนี้เนาะในราคา เก้าร้อยห้าสิบ เท่านั้นนะคะ ค่ะสำหรับคนที่อยากได้รีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง หรือว่าเป็นรุ่นอ่าเป็นรุ่นเป้าซิปนะคะสีเข้มๆนะคะสีดำนะคะสียีนฟอกสีอื่นๆก็ตามนะคะสำหรับคนที่สนใจรีวายรุ่นไหนนะคะสามารถติดต่อมาเบอร์นี้ได้เลยนะคะหรือ add ไลน์สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะทางร้านก็จะลงคลิปทุกวันนะคะทุกๆวันนะสำหรับลูกค้าใหม่ๆที่เข้ามาติดตามใน YouTube นะคะสามารถเข้ามา กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ